รักผู้ชายคนเดียวกัน กราบขอบพระคุณคณะกรรมการแถวนั้นนะครับ
ใจร้ายใจดำ รักพี่เสียดายน้อง ดูสิมันน่าเจ็บใจ
ปีหน้าทำสัญญาเป็นที่เรียบร้อย 9 มกราคม 63
ผู้ชายหลอกลวง
ยุ่งแล้วเว้ย
ดูสิ มาหลอกให้เรารัก
ไอ้มังฉงาย เขาบอกว่าตื้อเท่านั้น
แล้วก็ไปบอกรักคนอื่น
ตื้อเท่านั้นถึงจะเป็นโรค เอ้ยถึงจะครองโลกมึงต้องเข้าไปง้อหน่อย
ไม่ดีด้วยหรอก
ไอ้ที่
โอ้แล้วงอหนักด้วยนะ
โธ่เอาเถอะนะเข้าไปง้อ ยกนิ้วก้อยยกนิ้วก้อยให้เลย
ดูสิ ผู้ชายเจ้าชู้
ขอโทษขอโทษ
ผู้ชายเจ้าเล่ห์ อะไร
ดีกันนะ
มึงอย่าไป
ไม่ต้องมายุ่งเลยพี่มาชาย
แล้วยกนิ้วก้อยสิมึงเนี่ยซื่อบื้อจังให้มันชงายยก
ดีกันมั้ง
ไม่ดีไง
ดีกันดีกันแล้วงอนกัน
ก็บอกว่าไม่ดีไง
โอ้ยมึงนี่ซื่อบื้อจังเลยมังชงาย
พี่มังฉลายทำตามน้อง
พามุย
นี่ พี่มังฉลาย
เอ๊ะอย่างงอน
พี่ทำกับฟ้ามุ้ยขนาดนี้ พี่ยังมีหน้ามาง้ออีกเหรอ ดูสิ ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ เจ้าเล่ห์หลอกลวงกะล่อน ไหนบอกรักน้องเพียงคนเดียว รักพี่เสียดายดอง ไม่ผิดเลย ดังโบราณเขากล่าวเอาไว้ อนกหรือสกุณา มันเจรจาภาษามนุษย์ได้น้อยคำนัก แต่มันไม่เคย พูดหลอกลวง เหมือนคำของพี่ท่านมังฉลาย
รักพวกเด็กๆจะเป็นอย่างนี้แหละ
เอ้า
มึงด้วย
น้ำตาหลั่งดังสายเลือด หัวใจ เริ่มเดือดประดัง เหมือนเกลียวคลื่น ที่บ้าคลั่งเหมือนเขื่อนจะพังลงโคลน คิดว่า รักดุจน้ำผึ้ง กลับกลายเป็นหนึ่ง ยาพิษ น้องจึงได้พลาดเพลอผิด มาปล่อยชีวิตลอดพ้น อย่าเอาความหลอกมาบริจาคแล้วสวมหน้ากาก เป็นโจร มังฉลาย
เหตุการณ์จะเป็นไงนะครับคืนนี้ทีมงานของคุณหล่อ
โกรธกันไม่ดีนะฟ้าสุมา
จงช่วยหยุด พูดคุย
ไม่ต้องมาพูดเลย
แม่ฟ้ามุยใจดำ
ใจเย็นฟ้าม่วยใจเย็น
เคยเอ่ยคำหวานล้ำกลับมาเป็นคำหยาบโลน
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ มังชาย
ที่มังชงาย ใจซื่อ เพราะมีกุญซือ สอนสั่ง
ใครสอน
มีสัจจะ สารนัง มาตั้งแต่ครั้งกระโนน
ครั้งก่อนครั้งก่อน
เจ็บใจ พี่มังชาย ไม่ต้องมาง้อฉันเลยนะ
พี่ไม่ได้มองน้องเป็นเหยื่อเพราะไม่ใช่เสือผู้หญิง รักแล้วไม่เท
ใครจะเชื่อ
ไปแล้วไม่ทิ้ง
ไม่เชื่อหรอก
ไม่สร้างสิ่งสับสน
คนใจร้าย
โทพิยดา นางเอกเจ้าเปรียบเหมือนเด็ก กำลังอ่อน เที่ยวเล่นดินหินอ่อน รูปปั้นละคร รำโขน พออยากจะเล่น ก็เห็นสนุก พออยากจะเล่น ก็เห็นประโยชน์ เมื่อพอ เจ้าโกรธก็โยน
พี่มังชาย คนใจร้าย
ไปโดนพัดลม
ไม่ดี จงหยุดคร่ำครวญหัวลอย
ว้าย
พี่อย่ามาปล่อยอย่าหอม
ง้อเว้ย
ความรักของพี่ มีพร้อม อยู่ที่กระท่อมหลังโน้น
เมื่อไล่พี่ไป พี่ก็จะไป
พี่มังชาย
ขอเลิกอะไร เลี้ยวแล
พี่มัง
เจ้ามังชาย อายแท้
ผู้ชาย
รีบอยู่เพียงแค่ พระโคน
แม่ฟ้ามุย หน้าขาว เปรียบเหมือน ข้าวคอยเคียว
ถึงเธอมาไล่คนเก็บเกี่ยวอีกหน่อย ก็เหี่ยวแห้งโกลน
ถ้าโลกนี้มีมังฉายเราขอตายอยู่เงียบเงียบ
อันหญิงที่งาม
โลหนึ่งสองโลหนึ่งสอง โล
อันหญิง
โลหนึ่งสอง
ที่งามในท้องที่ ไม่ขอเปรียบ ที่โนน
หัวใจน้อย อยากคอยเพื่อน
อยู่ไป ก็เปลือน เปลอะโคน
แน่เฮ้ยเขางอแล้ว เฮ้ยเอา
ไปแล้ว
อีเล็กที่ขี้หมู อีเล็กมาแล้วอีเล็กที่ขี้หมูมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย